ไปแล้วนะครับลุ่มลำพูออกไปแล้วครับเบอร์สี่สิบเก้านะครับลุ่มลำพู ออกไปแล้วนะครับด้านหลังยังจับปลากันอยู่ครับยังหาปลากันอยู่ยังงมปลากันอยู่ในเลนครับด้านหลังสแตนนะครับ ด้านหลังกำลังงมหาปลาอยู่แต่ลุ่มลำพูก็กำลังตามไปครับจะไปตับปลาด้วยครับ ดูที่ทันไหมครับ ใครจะได้ปลาก่อนกันครับตอนนี้ลุ่มลำพูก็กำลังตามไป ตรงนู้นก็กำลังหว่านแหกันอยู่ครับกำลังแกะปลาออกจากแหไม่รู้จะแกะทันหรือไม่ ด้านหลังก็ตามไปใกล้ๆครับใกล้ๆติดๆด้านหลังสแตนเป็นยังไงบ้าง ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ แต่ด้านหลังผมยังไม่มองไม่เห็นนะครับเพราะว่า ยังหัวทิ่มบ่อวินอยู่นะครับด้านหลังนะครับ ลุ่มลำพูก็ตามไปแล้วครับรถจากจังหวัดหนองบัวลำพูเราก็ตามกันไปแล้วนะครับ รู้สึกจะเป็นทีมมาจากด้วยกันนะครับ ทีมเดียวกันด้วยตามไปจะไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า ไม่รู้ตัวใครตัวมันหรือเปล่าแต่น่าจะตัวใครตัวมันก็น่ามาแต่ไม่ช่วยเพื่อนนะครับ เพราะว่าถ้าช่วยเวลาของตัวเองก็จะตกลงไป ไปแล้วครับใกล้แล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับ ไปแล้วครับใกล้แล้วครับลูกก็ยังจับปลาปลดปลาออกจากแหไม่หมดทีพี่ธีรพัฒน์ มีปลาเขาไปงมบ่อกันงมกันอยู่นั่นแหละผมไปเห็นงมกันหลายครั้งแล้ว
ไปไปจับปลาช่อนกันเลยครับ หลังสแตนครับลุ่มลำพูออฟโรดทั้งสองคันไปจับไปเจอกันตรงหลังสแตนแล้วครับตอนนี้ช่วยกันไหมพี่มณฑล
ใช่ใช่เดี๋ยวผมว่าเขาไม่ช่วยกันจับหรอกต่างคนต่างจับอ่ะ
ปลามันอยู่บ่อเดียวกันนะครับในอีกมุมนึงนะครับนักแข่งในรุ่นปีกนกปิกอัพนะครับกำลังเดินไปหากรรมการที่จะวิ่งใน เอส สาม นะครับ ปีกนกปิกอัพจะไม่วนไปหลังสแตนนะครับจะเป็นบ่อบ่อเป็นบ่อวินเป็นเนินอีกจุดหนึ่งนะครับจะไม่วนไปหลังสแตนนะครับ ไปนะครับวนไปหลัง grandstand นะครับลุ่มลำพูทั้งสองคันที่เข้าไปหลังสุดคือนภัสอินทวงศ์กับประสิทธิพลักษ์นะครับ ลุ่มลำพูเบอร์สี่สิบเก้าครับกำลังเข้าไปหลัง grandstand เข้าไปไล่หลังอีกคันหนึ่งเหมือนกันนะครับลุ่มลำพูเหมือนกัน ตอนนี้คันสุดท้ายของ ที สองจุดหนึ่ง สตาร์ทออกไปแล้วนะครับ ปัจการงาคมกับจำเนียนเกลือ ผักครึ่งนะครับ ผักปังออกมองโอเคครับมองไม่เห็นปอปลาหางสั้นไปนิดนึงไปแล้วนะครับคันสุดท้ายเราหลังจากนี้เราจะเบรกประมาณห้านาทีเพื่อให้ปรับเส้นทางการแข่งขันในรุ่นของปิกอัพนะครับแล้วก็จะปล่อยปิกอัพใน เอ เอส ที่สามครับใช้เวลาเบรกการแข่งขันในการปรับแผนประมาณห้านาทีครับ ตอนนี้คันสุดท้ายของ ที สองจุดหนึ่ง วิ่งอยู่ครับ แล้วก็อยู่หลัง grandstand อีกสองคันทั้งลุ่มลำพูทั้งสองคันครับตอนนี้ถ้าไม่รีบออกมาหนึ่งหนึ่งหกจะตามท่านไปอยู่หลัง grandstand ด้วยกันครับไปวัดกันที่หลุม winch หลัง grandstand เอานะครับขณะที่หนึ่งหนึ่งหกยังวิ่งอยู่นักแข่งออฟโรดรุ่นปิกอัพไปเกาหัวอยู่เนินเนิน winch ด้านท้ายนะครับตรงริม นั่งร้านของช่างภาพตรงนั้นนะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นปิกอัพนะครับจะไม่วนไปหลัง stand แต่จะไปใช้หลุม winch ตรงนั้นนะครับมีหลัก winch ให้นะครับอย่าว่า
กำลังก่อน
winch หน้าใครหน้ามันนะครับอย่า winch ขวางนะครับ
อ่าไม่มีแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือหนึ่งหนึ่งหกกำลังวิ่งอยู่นะครับกำลังทำเวลาตามลุ่มลำพูออฟโรดทั้งสองคันอยู่ด้านโน้น
พอพี่ธีรพันธ์ผมพอเราจะเดินออกมา สัมภาษณ์นักแข่งพิตตี้หายหมดเลยผมเดินตากแดดเลยเนี่ย
หลัง stand สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างครับผมมองไม่เห็นเลยครับ
เดี๋ยวผมจะเดินไปภาคหลังสแตนนะพี่ธีรพันธ์
พี่พี่ช่วยยก stand ขยับออกจากกันหน่อยดิมันมองไม่เห็นมันบังครับพี่
ครับ ท่านผู้ชมหลังสแตนนะครับไอ้หลังที่อยู่บนสแตนช่วยยกสแตนหลบนิดหนึ่งครับบางที
ยังติดอกติดใจกับไอ้เข้อยู่ครับหลังกรรมการแจ้งมายังติดอกติดใจกับจระเข้ของพี่ร่วมแข่งโป๊กอยู่
ทีม ทีมภาพมองไม่เห็นครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปภาพที่สแตนนะครับจะได้เห็น
พี่จะไปจับปลาช่อนในบ่อเลยพี่มณฑล
ผมจะไปดูเขาจับครับว่าทำไมนานจริง
ผมจะบอกกับพี่ว่าคันสุดท้ายที่วิ่งเนี่ยเดี๋ยวที่เหลือมันไม่ไปหลัง stand แล้วพี่พี่จะเดินไปเหนื่อย
จริงเหรอหมดแล้วเหรอ
ตอนปีกนกไม่ได้ไปหลัง stand พี่พี่ขึ้นมาด้านบนดีกว่าครับ
โอ้ตายห่าแล้วให้ผมเดิน
เอาวนไปแล้วครับคันสุดท้ายสามคันสุดท้ายไปหลัง stand แล้วพี่
ใช่ไหม เออผมก็จะให้
ตอนรับพี่มณฑลผาดศรีนะครับเลขาธิการสมาพันธ์ออฟโรดแห่งประเทศไทยครับขวาไม้นะครับอดรนทนไม่ได้
พอจะเดินไป
เดินถือไม้ตากแดดอยู่ข้างล่างนู่น
พอจะเดินไปเขาก็แข่งเสร็จพอดีข้างหลังจะไปดูก็จับปลาอะไรเนี่ย
พี่พี่เดินไปถึงก็แข่งจบพอดีผมรู้นะว่าพี่จะเดินไปไหนพี่ฝากสัมภาษณ์มาด้วย
หายหมดแล้วอ่ะ
ตามมาครับตามมา ตามมาครับตามมา
น้องพิตตี้ไม่เห็นมากลางโลกไปนักแข่งเลย
พี่มณฑลผาศรีกำลังเดินเข้าไปแล้วครับหนึ่งคนสำคัญที่มีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับนอกจากนั้นก็จะมีพี่แอร์บุรีรัมย์อยู่กับเรานะครับ
ครับตอบ
ผู้สนับสนุนการแข่งขันอย่าง Explorer ครับโช้คดีๆอย่าง Explorer Nexter นะครับผ้าเบรกดีๆ Ford Thailand
ปีกนกนี่ยังอยู่อยู่ เอส ที่สามใช่ไหม พี่จิรวัฒน์ ปีกนกนี่วิ่ง เอส ที่สามใช่ไหม
เป็นไงบ้างครับสถานการณ์ความเคลื่อนไหวบ่อปลาช่อนหลังแกนสแตนครับ
มามาดูครับมาดู นักแข่งแต่ละท่านกำลัง ลงเวลาจุดสตาร์ทนะครับ มาเดินชมกัน ครับ เป็นไงกันบ้างครับแต่ละรุ่นครับ ครับ สวัสดีครับอ้าว มาแข่งด้วยเหรอโอ้โอ้โห โอ้โห นี่ พี่จิรพันธ์เดินมาก็มาเจอนักแข่งเอาทุกอย่างเลยเนี่ยแข่งกระทั่งเจ็ตสกีแชมป์แชมป์แชมป์โลกด้วยใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย มิสเตอร์ครับสวยครับ โอ้ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยไปไหนหมดแล้วผมสาเดินมาเมื่อกี้เห็นเขากางร่มมาผมเดินมาหายหมดเลย
พี่พี่เดินไปหาใครครับพี่ไปสัมภาษณ์นักแข่งใช่ไหมครับ
ครับผม
เจอไหมครับ เจอนักแข่งขาวๆบ้างยัง
หายหมดแล้วอ่ะผมเดินมาน้อง ที่ร้อนมากเลย โอ้ไปอยู่ไปอยู่บุรีรัมย์หมดเลยอ่ะไอ้ไปอยู่ของ อ่าบุรีรัมย์ออฟโรดหมดเลย
พี่พี่มองมาตรงหน้าพี่พี่ไอดอลผมเลยอ่ะเดินถือข้าวโอ้โหเป็นคนดีมากเลยน้องชายผม
ผู้ภาพพจน์ที่ดีครับติดล่มมิดเลย วันนี้มาเป็นผู้จัดการทีมครับแล้วก็มาช่วยภาพให้กับทางทีมไลฟ์สดของช่อง เอ็น ที แล้วก็ ที ที บี ซี นะครับ
มันจะถึงเราสักแก้วไหมพี่น้ำที่ถือมาเนี่ย
ของเขาคงไม่ให้เราหรอก
เออเนาะ อ่ารับทราบกรรมการท้ายสนามแจ้งมาแล้วพี่มณฑลครับ เขาตั้งชื่อหลุมไว้แล้วบ่อลุ่มลำพู เรียงกันเลยสามคันอยู่ในบ่อเต็มแท็กเลยครับ
ก็เดี๋ยวปีนกกำลังจะแข่ง เอส ที่สามพี่จิรพันธ์
ได้ครับ
กับยู ที ครับ เอส ที่สามยังไม่จบ
ที่แพะไปดูมาแล้วครับพิเชษบินมาลาไปดูไว้แล้วครับเล่นอีกแล้วโดนอีกแล้ว คนที่ทำเวลามาได้เร็วที่สุดใน เอส ที่สองของปิกอัพนะครับก็คือเบอร์ห้านะครับน้องเพนยานภัสจันทร์พลอยตามด้วยศูนย์สามนะครับพี่ตามนี้
จากไหนครับ จากทีมที่ไหนครับ
แพะ วิเทศบินมาลา
จากจังหวัดไหนที่จิตรพันธ์
นั่งอยู่ข้างพี่แต่ซ้ายมือพี่เดินเข้าไปสัมภาษณ์เลยครับซ้ายมือนั่งกันอยู่เป็นกลุ่มเลยพี่
ไหนอ๋อนี่เหรอ
ซ้าย เดินตรงไปพี่
ซ้ายมือนี่เหรอ
นั่นแหละครับกลุ่มนั้นนะครับนักแข่งปีกนกชั้นนำของประเทศทั้งนั้นเลย
อ๋อ เจ้าอ้วน อ๋อนี่เจ้าแพ้บินนะครับวันนี้เป็นยังไงสัมภาษณ์หน่อย ได้นี่คืออะไรเด็กหรืออะไร จะเบิร์ดจะเบิร์ดเป็นยังไงบ้างวันนี้ สนุกสนุกนี่อาจาก ทีวีออโต้ช็อปจากลาวนะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ ครับสนุกครับ เอามือครับเอามือ เดี๋ยวสัมภาษณ์ทีมเบอร์เบอร์ห้าใช่ไหมคะแนนมาอันดับหนึ่ง
รับแจ้งจากทาง ผู้จัดการทีมอีซูซุสุพรรณเอ็กซ์พลอเรอร์แรลลี่ทีมก็อยู่กับผมนะครับ
อ่าสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเบอร์ห้าครับ
อยู่ตรงนี้ครับธงชัยกินเกตบอกได้ครับได้ไปแล้วครับได้เฟืองหน้าไปแล้วหนึ่งชุด
พี่เจพันธ์นี่จะตอบนักแข่งบอกตอบรับว่าสนามสนุกมากครับ สนามที่สองนะครับอย่าลืมนะครับ ติดตามกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสนามสอง สนุกมากครับ
ตอน ตอนนี้เรารอเจ้าเหลืองรุ่นหัวโลใครเดินมาหาเราเราจับเชือดหมดนะครับ ผมเห็นแวบๆเหมือนวีซ่าในสนามแล้วกันอยู่แถวนี้
ครับผม
ใครผ่านมาเราเล่นหมด ไปไหนแล้วพี่พี่มณฑลพี่ไปไหนแล้วนี่ครับ ไปเห็นพี่มณฑลถาตีนะครับ พี่มณฑลผาสีครับทำหน้าที่ด้วยครับซ้ายมือน้องเดินมาหาพี่แล้วครับ พี่มณฑลผาสีอยู่ตรงไหนครับใครเห็นพี่มณฑลผาสีผมบ้าง
ครับอยู่นี่ครับอยู่ตรงจุดสตาร์ทนะครับ
ครับหลังนั้นครับผมส่งน้องๆไปกลางร่มให้พี่แล้วผมกลัวพี่ร้อน
อ๋อครับผมเดินสภาพหมดแล้วนะครับ ไม่เป็นไรผมเสียครับ พี่จิรพันธ์ไม่มาเดินคู่ผม
ทำหน้าที่นะครับพี่ซ้ายครับครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับพี่
โอ้โห ตอนนี้กำลังดูนักแข่งกำลังลงเวลากันอยู่นะครับ จุดสตาร์ทหาจุดโอ้โหลมแรงมาก พูดไม่ออกเลยพี่เจียพันธ์ ลืมมุกเลย
เอาไมค์ส่งให้น้องก็ได้พี่ให้น้องสัมภาษณ์พี่ก็ได้
อ๋อ
ให้ให้พี่แยกย้าย ไม่ต้องถึงมือพี่สุพรรณพี่เดี๋ยวส่งลงไปช่วย
นี่ที่อ้าวลงแรง นี่ทีมจากอ่า บี บี ออโต้ช็อปและทีมจากสปปลาวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ อ่า